สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาลองใช้เครื่องมูสที่ผมทำวิจัยอยู่เนี่ยนะฮะ มาเทสกับให้เพื่อนๆเห็นว่าคลื่นสมองเนี่ยกับการทำสมาธิเนี่ย มันมีผลอะไรยังไง แบบสดๆกันเลยนะครับ นี่ ตัวเนี้ยมันจะมี เซ็นเซอร์นะครับไว้วัด นะครับ ตัวนี้อาจจะเปื่อยๆนิดนึงเนาะ เดี๋ยวกันนี่นี่อ่ะเปื่อยๆนิดนึงผมต้องเอามันมาบังหน้า นะฮะ นี่ เน่าละนะครับ เราก็เอาตัวเนี้ยใส่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ อย่างเงี้ยฮะ อืม แล้วเราก็จะใช้ตัวมือถือ ในการ record มัน นะครับ ผ่านแอปนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสดๆนะครับ เราจะเริ่มคุยกันนะครับ การคุยกันเนี่ยเราจะเห็นกราฟที่ มันเคลื่อนตัว นั่นคือมันอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อน นะครับผม ตอนนี้เสียงสดนะครับ สภาวะสดทุกอย่างเลย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเทสด้วยการหายใจก่อน เห็นคลื่นใช่ไหมครับว่า มีสภาวะที่แตกต่างกัน นะครับ เหมือน อ่ะ สีแดงคือทีต้านะครับ เดี๋ยวให้ฟอร์มมันกลับมาเหมือนเดิมก่อนนะครับ สภาวะเหมือนเดิมเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับสีฟ้าคืออัลฟาความเบิกบานสีเขียวคือความคิดนะครับเบต้าตรรกะ นะครับสี แดงคือเดลต้าคลื่นของความจินตนาการการผ่อนคลาย นะครับการเชื่อมโยง สีม่วงคือทีต้าคลื่นของจิตใต้สำนึกนะครับสี ส้มนะครับคือคือแกรมมา นะครับ <coughs> อันเนี้ยสมองเวลาตอนที่เราหายใจเนี่ย มันช่วยให้คลื่นสมองเนี่ย จัดเรียงตัวกัน นะครับ ทีนี้ผมจะเข้าสู่สภาวะความว่าง นะครับ สาม สอง หนึ่ง ผมหายใจแบบปกตินะครับ เห็นโครงสร้างของคลื่นสมองที่เกิดขึ้นไหมครับ อัลฟาจะขึ้นสูง คือความเบิกบาน อัลฟาคือประตูของการ เดินทางของโลกภายใน นะครับ ตอนนี้กราฟกลับมาเหมือนเดิมละ ทีนี้เนี่ยผมจะใช้อีกวิธีการหนึ่งนะครับ ก็คือการ ใช้คลื่นเสียง <coughs> นะครับ อันนี้เราฟังกันก่อน นะครับ ในขณะเดียวกันตอนนี้ผมก็จะตอบเพื่อนด้วย นะครับ พอผมทำงานเนี่ยนะครับก็ คุยกับเพื่อนไปด้วยเนี่ย กราฟมันก็จะเป็นอีกแบบนึง แต่ว่ามันมีเพลงเนาะ อาจจะมีอิทธิพลของเพลงบ้าง เดี๋ยวปิดเพลงอ่ะปล่อยก่อนแล้วกันไม่เป็นไร นะครับ นะมีคลื่นมาด้วย โอเค โอเค นี่คือการ ใช้ สติสัมปชัญญะนะครับกราฟมันจะเป็น ขมวดขมวด นะครับ ทีนี้เนี่ยผมจะหลับตาแล้วก็ไหลตามคลื่นเพลงที่เกิดขึ้นนะครับ นี่คือสภาวะที่เกิดขึ้นกับเพลงนะครับ โอเค ทีนี้เนี่ย ให้มัน ยากขึ้นไปอีกนิดนะครับ ผมจะเปลี่ยนเพลง นะครับ เป็นเพลง โอเค อันนี้เป็นเพลงโปรดของผมเลยนะฮะ สังเกตไหมครับว่าเดลต้าจะขึ้นสูง โอ้ เวลาเพลงที่เราชอบเนี่ย จินตนาการของเรานะครับมันจะไปดึงประสบการณ์เก่าทำให้ เดลต้าเนี่ย มันขึ้นสูง นะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะสามารถทำสมาธิกับเพลงนี้ได้หรือเปล่า นะครับ
Wasn't it beautiful? Thank you, Cindy.
เป็นไงครับ เห็นคลื่นใช่ไหมครับว่าอัลฟาผมขึ้นสูง แล้วก็ ตัวกราฟต่างๆเนี่ย ไล่เรียงกันนะครับ สรุปก็คือว่า เวลาที่เพลงเนี่ยมันจะมีผลต่อการทำสมาธิเนี่ยแน่นอน นะครับ แต่ว่าถ้าเราฝึกสมาธิ นะครับ เข้าสู่ความว่าง บ่อยๆ จนเราเคยชินเนี่ย เราจะจำสภาวะ ที่เกิดขึ้นได้ แล้วเราอ่ะสามารถที่จะวาร์ปตัวเองเข้าไปอยู่ในจุดนั้นได้ง่ายขึ้น นะครับ อันนี้คือเป็นประโยชน์ของการ ฝึกทำบ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องนานนะครับ การฝึกจิตเนี่ย ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ เหมือนเราเล่นกล้ามนะครับ ตอนนี้เห็นคลื่นสมองของผมไหมลางๆ เห็นไหมครับ ตอนที่เราอารมณ์ดีหรือการพูดแบบเนี้ย มันจะมี แพทเทิร์น หรือการชั้นของคลื่นสมองเนี่ยค่อนข้างที่จะ smooth เพราะอารมณ์ตอนนี้ของผมอยู่ในสภาวะของการ smooth นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ ใครมีอะไรสอบถามก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับผม แค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ <laughs> อันนี้คลิปจริงเลยนะ